มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สามีแม่น้ำหนึ่งเปิดใจ หลังต้องหย่ากันค่ะ จากที่นางสาวพิยดาธนโชติจินดาหรือว่าแม่น้ำหนึ่งนะคะ เจ้าแม่ใบหวยชื่อดังออกมาไลฟ์ผ่านทาง Facebook นะคะ โดยตั้งชื่อคลิปว่า จบลงด้วยดีระหว่างเธอกับฉัน ก่อนที่จะอธิบายให้ฟังว่าในวันนี้จะได้ไปขึ้นศาลเรื่องของการหย่านะคะ ถือเป็นวันที่ยกภูเขาออกจากอก เพราะว่ามีการตกลงกันแล้วว่า จะจดทะเบียนหย่ากันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ค่ะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ เปิดเผยว่าตนเองจะแบ่งสินสมรสบางส่วนให้กับนายรุ่งอดีตสามี ตนจะได้อำนาจการปกครองบุตรทั้ง 3 คนแต่เพียงผู้เดียว แต่ทั้งนี้ตนเองไม่กีดกันลูกกับพ่อ เขาสามารถไปมาหาสู่กันได้ นอกจากนี้ตนและอดีตสามีจบกันด้วยดี ต่างคนต่างมีคนใหม่แล้ว แต่ก็ยังคงเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆเสมอ ตั้งแต่เลิกกันหนึ่งไม่ค่อยได้คุยกันดีบ้างทะเลาะบ้าง จากนั้นก็ได้คุยกันที่ศาลเพราะมีการแบ่งสินสมรสให้เขาส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ยกให้เป็นของลูกๆ และหนึ่งเองไม่ได้รู้สึกอยากจะเอาชนะรุ่ง ไม่ได้อยากให้เขาไม่เหลืออะไร หนึ่งมองว่าประโยชน์ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ได้อยากขึ้นศาลเพื่อทะเลาะกันไปมาหรือว่าเอาชนะกัน แต่ต้องการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ให้ลูกมากที่สุด แม่น้ำหนึ่งนะคะ กล่าวผ่านไลฟ์ค่ะ ล่าสุดนะคะ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปยังบริษัท 88 แม่น้ำหนึ่ง ลักษณะเป็นโรงงานชั้นเดียวนะคะ พบว่าหน้าบ้านติดป้าย ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด-19 เป็นพื้นที่กักตัวตั้งแต่ 4-13 กุมภาพันธ์ 65 นอกจากนี้ทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามแม่น้ำหนึ่ง แต่ไม่มีการรับสายแต่อย่างใดค่ะ ทีมข่าวนะคะจึงได้วิดีโอคอลไปหานายรุ่ง อดีตสามีแม่น้ำหนึ่งนะคะ กล่าวว่าตนเองและแม่น้ำหนึ่งได้มีการพูดคุยเรื่องการเซ็นใบหย่าตั้งแต่ตนออกมาจากบ้านแม่น้ำหนึ่งแล้ว ขณะที่ผ่านมาพวกตนเองเคลียร์กันไม่ลงตัวกระทั่งวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 65 ศาลได้นัดพูดคุยกันจนสามารถตกลงที่จะเซ็นใบหย่าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ในเบื้องต้นศาลตัดสินที่จะต้องแบ่งสินสมรส ส่วนลูกทั้ง 3 คนศาลให้แม่น้ำหนึ่งเป็นผู้ปกครองดูแลเพียงผู้เดียว หากว่าตนเองอยากจะเข้าไปเยี่ยมลูกๆก็สามารถเดินทางไปหาได้ ทั้งนี้ตนยอมรับว่านาทีที่เจอหน้าแม่น้ำหนึ่งร้องไห้ เพราะว่าความผูกพัน 4 ปี แต่ขณะนี้รู้สึกโล่งใจ แล้วก็ไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว เพราะว่าทุกอย่างกระจ่างและชัดเจน นอกจากนี้ก็จบกันด้วยดี ตนเองก็มีรักใหม่แล้ว แต่ก็ยังสามารถพูดคุยกับแม่น้ำหนึ่งได้เหมือนเดิม เพียงแค่ลดสถานะ และก็ยังคงเป็นพ่อแม่ของลูกๆเท่านั้น ต่อมาทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านของนางสาวดุสิตาแนมขุนทศหรือว่าเอิญอดีตภรรยาของนายฟิล์มได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนเองยังไม่ทราบข่าวว่าแม่น้ำหนึ่งจะเซ็นใบหย่ากับสามี เนื่องจากที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ และไม่ขอออกความคิดเห็นหรือว่ายุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ แต่เรื่องของตนก็จะเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีในวันพรุ่งนี้คือ 10 กุมภาพันธ์ 65 ที่อำเภอด่านขุนทด โดยอดีตสามีจะต้องชดใช้ค่าเลี้ยงดูให้ตนเป็นเงิน 80,000 บาท ขณะนี้กำลังผ่อนจ่าย นอกจากนี้อดีตสามีจะต้องส่งเงินเลี้ยงดูให้ลูกสาววัย 8 ขวบ 6 เดือน เดือนละ 3,000 บาทค่ะ สำหรับการหย่าในครั้งนี้ถือว่าจบกันด้วยดีทั้งสองฝ่าย ตนเองเริ่มทำใจได้แล้ว และก็รู้สึกโล่งใจภายหลังจากการหย่าเสร็จ ก็จะได้เดินทางทำมาหากินต่อไปค่ะ ขณะนี้ยังไม่สามารถ move on ได้เต็มร้อย จึงอยากใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด และตนยอมรับว่าขยาดกับความรัก เพราะตนได้ปลูกต้นรักกับอดีตสามี เป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี พอเจอแบบนี้รู้สึกแย่ค่ะ ขณะที่เจอกันในชั้นศาลตนแล้วก็อดีตสามีก็พูดคุยกันปกติ นอกจากนี้อดีตสามีก็ทำหน้าที่พ่อคอยมารับส่งลูกไปเที่ยวบ้าง ขณะเดียวกันทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านของนายฟิล์มนะคะ ซึ่งทางครอบครัวไม่ขอให้สัมภาษณ์ ระบุเพียงว่าเป็นเรื่องของวัยรุ่น และไม่ทราบรายละเอียดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ